สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็น CATERPILLAR รุ่น 320D นั่นเองนะครับ320D Dog นะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะลูกค้าครับเจ้าพวกตระกูลตัว D นะฮะของ CATERPILLAR เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนพอเป็นเครื่องคอมนะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะพวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะทำงานได้ไวประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับนี่320 D Dog นะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะก็เรียกได้ว่าสเปคค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่าเขามาพร้อมกับสเปคลายหัวกระแทกแบบนี้นะครับและมีหนำซ้ำนะตัวนี้เนี่ยนะฮะมีตัว A-Lock นะฮะ A-Lock ก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวสำหรับเอาไว้เปลี่ยนนะฮะตัวบุ้งกี่ของเราเนี่ยเป็นปากคีบนะฮะหรือว่าเป็นตัวปากหนีบปูนเนี่ยก็ได้นะครับเป็นหัวล็อกนะฮะที่สามารถปลดตัวสลักเนี่ยได้โดยอัตโนมัติง่าย ๆเลยนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าดีมากๆถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการนะฮะเอาไปใช้งานแล้วต้องการให้ตัวรถเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลาย เปลี่ยนสลับอุปกรณ์ไปมาได้ง่ายดายเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับนี่นะฮะสวยมาก 320D นะฮะ boom arm รอยร้าวรอยดำแน่นอนไม่มีนะครับคันนี้นะครับบุ้งกี่ก็สวยๆเลย เนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับสวยมากนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของด้านข้าง แน่นอนตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นนะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่หล่อสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดดูปั๊มกันนิดนึงนะครับ ชึบ นี่นะฮะปั๊มไฮดรอลิกนะครับแห้งๆสวยๆนะครับ จุดรั่วซึมนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแห้งกริบนะครับ ลูกค้าครับ หล่อมากคันนี้นะครับนี่นะฮะ 320 D Dog นะฮะด้านหลังก็จะมีโลโก้ CAT ตีตาแบบนี้เลยนะฮะ นี่กริบๆเลยนะครับ320D นะครับเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดหนึ่งนะครับชึบ นี่ ครับหล่อนะครับ นี่นะฮะแน่นอนสวิตช์เปิดเป็นแบตเตอรี่นะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยนะฮะตามสายเครื่องจักร CATERPILLAR นะกันแบตรั่วไหลเวลาหยุดใช้งานนานๆนะครับนี่สวยมากแต่ว่าน้ำสวยภายในสวยหมดนะครับคันนี้นะครับนี่กิ๊บๆเลยนะฮะ320 D Dog นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับลูกค้าครับชิปนี่นะฮะสภาพหน้าตาภายในนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเบาะก็จะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะฮะบ่งบอกยี่ห้อชัดเจนนะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นเนี่ยก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนะ ตัวนี้นะครับนี่เอาไปเนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะ control ลายแยกปากคีบมีมาครบนะฮะโอเค เดี๋ยวมาลองขับ test นะฮะพวกแรงปั๊มเบื้องต้นกันนะครับเดี๋ยวลองรอบต่ำให้ดูนะ โอเคมาเลยนะครับ กดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับ นะฮะนิ่มๆนะฮะปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีมากๆเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ control นิ่มนะครับ นะครับ ปึ๊บ ชึบนะฮะ ฝั่งซ้ายนะฮะ สวิงซ้ายขวาได้ปกตินะฮะกวักบูมเข้าออกได้ดีปกติเลยนะครับนี่นะฮะโอเคนะครับ control ครบนะฮะปั๊มแรงดีเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่นะฮะถอยหลังนะครับ เดินหน้านะฮะ ไปปกตินะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับ ก็ไปปกติเลยเรียกได้ว่าตัวเดินเนี่ยก็ทำงานสู้แรงได้ดีปกตินะครับอันนี้คือรอบต่ำนะลูกค้าครับก็บิดตัวไปมาได้สบายๆชิวๆเลยนะครับเรียกได้ว่าพร้อมลุยนะปั๊มแรงตัวเดินแรงแอร์เย็นพร้อมใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเปิดดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะฮะก็เจอเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะฮะวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C6.4 นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง standard ของเจ้าตัว 320D คันนี้เลยนะครับนี่นะฮะสภาพเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีนะครับคันนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะฝาหลังก็สวยๆเลยไม่มีผุนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะแห้งๆนะฮะเอาไปนี่พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับนี่หลังคาสวยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวมอเตอร์สวิงแพ control ของเขานะฮะก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆเช่นกันนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแห้งกริบนะฮะเงาเงาสวยๆนะครับ นะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในปกติแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว Caterpillar 320D คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะในส่วนของระบบการใช้งานนะฮะเครื่องปั๊มนะฮะตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานแน่นๆแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะคันนี้นะฮะอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว Caterpillar 320D คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ